อ๋อสวัสดีครับวันนี้เป็นการ cast เกมครั้งแรกนะครับเกมแรกเปิดตัวเลย Payday นะครับวันนี้ก็มาเล่นกับเพื่อน มาดูกันนะครับฝีมือของผมมันจะกากขนาดไหน อ่า ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเกมนี้ซื้อมาตอนลดราคาร้อยกว่าบาท ก็ เล่น ไปได้ตับผักนะครับให้เพื่อนพาเวลผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาดูครับว่าฝีมือผมจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นงานชิ้นแรก ซึ่งยังไม่เคย อัดอะไรเลยก็ หลายวันนี้ก็นั่งทำ อินโทรอยู่ครับ ดูกันดีกว่า เป็นไงนะครับ เพื่อนไม่กด เพื่อนยังไม่กดนะ ถ้าภาพไม่สวยไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า พอดีเครื่องกาก ต้องรอ รอครับรอมีซับก่อน ซื้อเครื่องใหม่ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อน เพื่อนก็อ๋อเพื่อนกำลังรอ รอคนเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเล่นสองคน ชนะยากนะครับ
พิมพ์ภาษาอังกฤษทำไมวะ
ไอโต้ชวนโตได้ดิ ชวนโตได้ดิ
โตโตมาด้วยเหรอ
เออเออ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะที่เข้ามา สัมสัมภาษณ์เพื่อนๆหน่อยครับ ฮัลโหลเพื่อนๆ
นี่กอล์ฟนะ
อ๋อ ครับมีคำเดียวครับสำหรับเกตครับเฮียครับ
ใจเย็นครับกูออกออกอากาศอยู่ครับ
<laughs>
อย่าอย่าลืมไปกด Subscribe ที่ Channel ผมด้วยนะครับ โต้โต้
อะไรนะครับสับตะไคร้
เออ Subscribe ครับไม่ได้สับตะไคร้ครับ
อ๋อ
<laughs> เนี่ย ก็ผมก็เรียนอยู่มหาลัยก็เนี่ยเพื่อนที่มหาลัย เยอะแยะ เฮฮาปาจิงโกะ พร้อมยังครับพร้อมยังครับ ลุยลุยก่อนเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไงก็ ชนะอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีสัญญาณโอ้ยมีสัญญาณตอบรับเลย อ่ามาเด็กกดพร้อมกันหมดแล้วแล้ว ก็
เป็นหัวดีเปล่า
โตเป็นหัวดีแล้ว จัดจัดเลยเดี๋ยวว่าได้จัดหน่อยแล้ว
ออนอิงอยู่เลยอะเข้าไม่ได้
อ๋อโอเค อันนี้เพื่อนก็ประสบปัญหาด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ คือมันมันใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ผมไม่ทราบไม่ทราบเลยว่ามันจะใช้ทำไม อ่ามาแล้วครับมาซันโตสคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่มออีกคน แต่ละคนนี่โหดโหดมากเวลเป็นร้อยกันเลย ผมก็มีเวลแค่ห้าสิบเอ็ดก็เพิ่งเล่นได้สามวัน
All right, that's the jewelry store. Get the required amount and be ready for anything.
โอเคมาเริ่มกันนะครับ frame rate อาจจะตกเล็กน้อย ทางจะค้าง รอสักครู่นะ มาแล้วครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ด่านนี้ผมก็เคยสัมผัสมาสักพักหนึ่ง ก็พอไหวนะฮะ
อะไร channel channel ไม่เปิดอะไรเลยอ่ะโอ้โห
เริ่มแรก ใจเย็นดิ
ปกติมันต้องมีเปิด channel channel ไหมอ่ะ
อันนั้นมันออนไลน์อันนั้น
สวัสดีครับ
stream ออนไลน์อันนี้ธรรมดาก่อน ครับ เริ่ม การเล่นแต่ละครั้งไม่มีอะไรมากนะแค่ยิงยามแล้วก็ปล้นนะเกมนี้ผมจับสาระไม่ค่อยได้ แล้วก็โอเคถือว่าเกมดี
Get down.
On the ground. On the ground.
อ่าบุกบุกบุก
Come with me.
มาลุยกัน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  ก็ Payday นะครับเกมนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ
Get down. Down on the ground. Don't move.
โอเค
No problem, except I got an nasty
โอ้ผมลืมปิดเฟซโอ้ ไปว่ากันไม่เป็นไร อันนี้นั้นเกรดออกครับ ขอให้ทุกคนที่เกรดออก เกรดออกมา เอ เอ นะฮะ เอ เอ นะฮะเพราะว่าคาดว่า ดี ดี คงจะไม่ ไม่ไหวฮะ มา
Come with me.
โอเค
Come with me.
เดี๋ยวขอปรับเสียงนิดนึง
Come with me.
โอเค เอาไงครับ เอาไงครับคุณโต้
ที่เสียบการ์ดอยู่ห้องสีเขียวหน่อย
มี มี มีการ์ดอยู่กี่คน มีคนพวกข้างนอกอยู่
ว่าล่ะ
ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะต้องให้เพื่อนนำ เกม เกมนี้ก็จากที่ผมสัมผัสมา มันจะมีแบบบู๊ บู๊ก็แบบ
ไม่เปิดแล้ว
ไปปล้นของ เอา เอาไง เอาไง
รอไงเนี่ย
เออ <laughs>
Shit! Look. Everybody shut up.
Hey, hey!
Get on the ground.
Watch where you're shooting!
All of you. Everyone down on the ground. Get down, all of you.
มามา
Don't look up. Smart.
ฝีมือยิง ปืนนี่เป็นหนึ่ง <laughs>
Stay down, all of you. Stay low. Get down on the ground. Stay down, everybody.
เดี๋ยวเกมหน้าผมอาจจะแคสฟาคายสามย้อน
Stay
ย้อนรอยสักหน่อย
Stay down, everybody. Everybody, stay down. On the ground. Don't move. Stay down, everybody.
ไม่มีอะไรนะ จับตัวประกันแล้วก็ปล้นนะ ครับ
Get down on the ground. Stay down, people. Stay down, everybody.
แล้วก็ตอบวอ
I mean, I didn't see anything.
ตอบวอกาศนี่เป็นสิ่งที่ จำเป็นมากนะ
The E H Q?
ถ้าตอบ วอ ไม่ทันนี่คือ
We got nothing but static on this end.
ตัวยกแก๊งครับ ผม บอกได้คำเดียว
No one should be moving. Nobody go anywhere.
เอา ตอบวอตอบวอยังตอบครบยัง
You stay where you are.
มัดตัวประกันไว้ด้วย
Stay.
Well, move and I'll fucking kill you.
Nobody move.
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วย
Stay down, everybody. Stay down, everybody.
เป็นเกมแรกของผมที่เล่น ก็อาจจะเงือกๆงักๆหน่อย
That's what we're after. Get it to the van.
Stay down, all of you.
Stay down.
Stay down.
โอเค
Don't move.
โอเค ถือว่าใช้ได้ฮะ เรามีทำเวลา ทำเวลาได้ดี ปกติผมใช้เวลาในการเล่นเกมนี้นานมากๆฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะ
Others clear of the drill.
วางแผน นู่นนี่นั่นสำเร็จ
The noise might tip them off.
You got something to say, or do you want to live?
นี่ ก็ได้เพื่อนเก่งๆมา
Nobody move.
มันก็ดีหน่อย
Stay down, everybody. Move one more time. Stay down.
ตอนแรกผมกะว่าจะเปิด ตัวเกมฟีฟ่า
Stay down, everybody. Stay down, all of you.
แต่พอดีเพื่อนชวนเกมนี้ก็เลยโอเค
Stay!
เกมนี้ละกัน
Sit on your hands, hero.
ดี แล้วผมก็คิดว่าโปรเจกต์ก็อาจจะมี Far Cry สาม แล้วก็ มานั่งเล่นฟีฟ่า
Come with me. Follow me.
เล่นๆกับ Payday นะครับ
Speak English?
เพราะตอนนี้ผมยัง ไม่รู้ว่าจะโหลดเกมอะไรมาเล่น
Stay down. Follow me. Follow me.
จะซื้อเกมอะไรมาเล่นดี ต้องรอดูตอนแรกผมเล็ง จี ที เอ ห้า ไว้ รอแน่นอนนะ จี ที เอ ห้า ผมต้องซื้อลงเครื่องแน่ ของแท้ต้องเล่นของแท้
Stay down, people. Hey.
แต่รอลงคอมหน่อย
That's the stuff. Keep going.
ไม่มีปัญญาซื้อเพย์ฟงเพย์โฟ
Brave
ว่าชีวิตจริงอย่าไปทำใครปล้นนะมันไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้เกมต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเกมกับ ชีวิตจริงชีวิตจริงไม่มีหรอกครับที่ จะมา ปล้นธนาคารแล้วก็รอดไปเลยไม่มี ชีวิตจริง ติดตารางแน่นอนครับ ช่วยกันแบกช่วยกันแบก ถือว่าเป็น
That's all we need, but feel free to stick around for more.
เปิด ตัว ที่ไม่ยืดยาวดีฮะสั้นๆไม่ยาวเกินไป ห้องเครื่องมือ เป็นเวลาที่ผมคาดไว้นะครับประมาณ โอเค รอบนี้ทำเวลาไวว่ะ
เยอะ
อย่างนี้เล่นด่านบุกได้เนี่ย อันนี้ก็เหลือรอแค่เจาะตู้เซฟนะ เจาะตู้เซฟนี้เสร็จ ก็จบด่านจบภารกิจนะครับก็ ตอนนั้นผมก็จะจบสิ้นการ cast นะครับ เอาเป็นว่าวันละวันละ วันละหนึ่ง part นะครับหนึ่ง part หนึ่งเกมแล้วแต่ เพราะคอมผมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็รอเปลี่ยนการ์ดจอ เปลี่ยนการ์ดจอน่าจะใช้ได้ ไม่มีอะไรทำยังไงก็ทุบกระจกเล่น โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วงโอ้ยเรือนรถ เมื่อไหร่จะเสร็จ ตอนนี้ก็แปดนาที โอ้ลวงอีกแล้ว โปรเจกต์คร่าวๆไม่มีแล้วนะอย่างที่ผมกล่าวรอ รอ create เกมได้ก่อนว่าจะอยากเล่นเกมอะไร แต่แน่ๆครับ Far Cry เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น โอเคเพื่อนเรียบร้อยครับ โอเค จบ
I almost can't believe.
ด่าน จบด่านนะครับ
Real professional, gentlemen.
ก็ ขอขอบคุณ
They don't even know what hit 'em.
ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานนะครับ แล้วก็มาดูการแคสครั้งแรกของผมวันนี้ถือว่าใช้ได้นะอันนี้ถือว่าใช้มาเลยดีครับ ก็ขอบคุณครับผม